สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่รายการ ISOPTIK Eyecare นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงแว่นตาโปรเกรสซีฟค่ะอาจารย์กับเลนส์ทรงโค้ง มันมีข้อจำกัดยังไงบ้างคะ
มีข้อจำกัดถ้าทำที่อื่นเนี่ย ในการใช้งานแว่น โปรเกรสซีฟที่เป็นกรอบโค้งที่เป็นโค้งแบบนี้นะฮะ
มันก็จะออกแนว Sport หน่อยนะคะ ส่วนมากคุณผู้ชายจะชอบใช้กัน
ครับ
แล้วมันก็จะช่วยในเรื่องของการ cover กันพวกลมได้ดีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
สำหรับแว่นกรอบโค้งเนี่ยนะครับ ไอซอพติกของเราสามารถที่จะ สร้างแว่นโปรเกรสซีฟบนกรอบโค้งเนี่ยได้สูงสุดถึง สามสิบ องศา โดยที่ไม่รบกวนคุณภาพการมองเห็น ขณะที่ถ้าเกิดว่าเราไปทำตามร้านแว่นทั่วไปเนี่ย เราก็จะเจอปัญหาก็คือเจอภาพหลอนมากขึ้นด้านข้างมากขึ้น เนื่องจากเลนส์เนี่ยไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อการรองรับความโค้งของกรอบแว่น ทั้งทางขวาทางซ้ายนะครับ ด้านบนด้านล่าง เลนส์ของไอซอพติกเราคำนวณความโค้งของเลนส์กับการเปลี่ยนแปลงกำลังเลนส์ในแต่ละจุดของแว่นเนี่ย ให้สอดคล้องกับการทำงานของตาสองข้างที่ทำงานร่วมกันมากที่สุดเท่าที่เทคโนโลยีในปัจจุบันจะเป็นไปได้
อืม
นะครับ ดังนั้นคนที่เคยประสบปัญหาทำแว่นโปรเกรสซีฟบนกรอบโค้งและใส่ไม่ได้ทุกอย่างครบจบที่เดียวแค่มาที่ไอซอพติกครับ
ค่ะ แล้วถ้าเวลาที่เขาไปทำกรอบแว่นทรงโค้ง ปัญหาที่เขาจะพบเจอหลักๆลักษณะจะเป็นยังไงคะ ถ้าเขาออกแบบได้ไม่ดีอะค่ะ
จะมีอาการปวดหัวแล้วก็โฟกัสภาพลำบาก
ค่ะ
หาระยะชัดได้ยาก แล้วก็จะเห็นภาพหลอนรบกวนอยู่ตลอดเวลา
อืม ก็คือเอาง่ายๆเลยโดยปกติแล้วคนที่ใส่แว่นเขาก็จะใส่แว่นในลักษณะที่เป็นแฟลตหรือว่าแบนๆแบบที่แพมใส่อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราอยากจะใส่แว่นที่เป็นทรงโค้งแบบที่อาจารย์โบบิใส่อยู่เนี่ย มันก็จะค่อนข้างยากกว่าแบบที่เป็นแฟลตแบบนี้ถูกต้องไหมคะ ถ้าไม่เก่งจริง
ใช่ครับ ถ้าถ้า
ไม่ชำนาญจริงๆ
ถ้าไม่เชี่ยวชาญจริงๆเนี่ยแว่นโปรเกรสซีฟบนกรอบโค้งจะใช้งานได้แย่มาก แต่ถ้าที่ไอซอพติกจะกลับกันตรงกันข้ามนะครับ แว่นโค้งของไอซอพติกจะใส่สบายกว่าแว่นหน้าตรง เพราะว่าเมื่อมันมีการเหลือบตามองไปทางขวาหรือทางซ้ายเนี่ยความโค้งของเลนส์ที่เราสร้างขึ้นมารับกับการกรอกตาขวาซ้าย มันจะสอดรับกันพอดี นะครับ
อืม
ขณะที่ถ้าเป็นเลนส์หน้าตรงเมื่อมองด้านข้างก็เป็นการมองผ่านมุมที่ไม่ใช่มุมตาธรรมชาติ ไม่ใช่ทิศทางเดินของแสงที่เป็นธรรมชาติทำให้ภาพไม่สมจริง
ก็สำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะทำเลนโค้งนะคะ สำหรับผู้ที่ต้องการจะบังพวกลมหรือว่าฝุ่นนะคะ ก็สามารถทำนัดเข้ามาที่ศูนย์แว่นตาไอซอปติก เราจะมีเลนให้ท่านลองเนาะ แล้วก็สามารถปรึกษาอาจารย์โบบีได้เลยว่าในเคสของคุณสามารถทำเลนโค้งได้กี่องศานะคะ แล้วก็จะมี พนักงานผู้เชี่ยวชาญคอยแนะนำให้ด้วยว่าสำหรับใบหน้าทรงนี้ควรจะต้องทำเลนส์โค้งประมาณไหนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ